แล้วจะทำพิการแบบ ทำไมไม่ไปวะ ทำไมไม่ไปเป็นวะ
โคตรตั้ม โอ้โห นี่เจ้าของแบรนด์มาเห็นนี่งงเลยนะเนี่ย โอ้ เอา เฮ้ยทับทับทับ เอา เอา
อ้าวไม่ได้แล้ว
เอา
เฮ้ยนี่ไม่ต้องยกเลยครับทุกคน ยกล้อนะครับ
พี่เล็กจะเล่นแบบไอ้ม้ากระดกกระเดื่องไม่ได้นะ โอ้
เอาเลย ดันกองไม้เหรอ
เฮ้ยดันกองไม้ได้ด้วยเหรอ
ดันได้อีก
เอาดันได้อีกเฉยเว้ย เอา
เฮ้ย ดันได้ด้วยทุกคนดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย3 ล้อ
ดันกองไม้ก็ได้อะดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหดันได้นะ
เฮ้ย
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 เฮ้ย เอ้ยอุ้ยโหดเกิน
เฮ้ยมันทำงานได้จริงนะ เฮ้ย ไม่ต้องมีแล้วอีกล้อนึงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยปีนนะ โอ้ โอ้ โอ้
เจ้ากระดานกันแบบนี้
อ่อนอ่อน เอ้ย
แกเอาเรื่อง
เอาเอา เอาเอา คงไม่มีใครทำเหมือนแกแล้วเนี่ย
ไอ้น้อยไปครับ
โอ้โห
ขอทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาดบ้าน เอา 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 เออ เหมือนคนขาด้วนนะ ไป ดู เอา ว้า เฮ้ยตูดปัด
นี่ครับทุกคน เป็นไง เป็นไงว่าง
ดูตัวเองกันนะครับมันต้องมีสูตรในการขับนะครับ ขับสามล้อน่ะ
นี่แหละสายดันของแท้
เนี่ย
สายดันครับ
<laughs> ชอบดันเหรอ
การสูตรแล้วก็
อ๋อ เกินปุยมุ้ย โอ้ย
ล้อจริงนะ
เดี๋ยวจะเอาสองล้อ
อยากเห็นสองล้อ
อยากเห็นสองล้อ เอ้า มา อาจจะถอดแกจะถอดอีกล้อนะครับทุกคน
ไปติดตามรับชมสองล้อนะท่านผู้ชมว่าจะวิ่งได้จริงหรือเปล่า
ฮ่า
ไปสิโดนด่านะ
กลัวไหมพี่เล็ก
ฮะ
กลัวเขาด่าไหม
ที่ไม่จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ
โดน
ฮะ
ก็ฝาก
เดี๋ยวจะถอดสองล้อให้เบิ่งบ่เอา
อันนี้เขาต้องขัดเด่น
เฮ้ยบ่ต้องเอาน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ
ถ้าเป็นดินเหนียวนี่
น้ำฉีด
ฉีดแล้วก็แปรง
เข้าที่แล้วกันจนปีนเกลียว
L40
ยี่ห้อนี้นะรับรองขายดีแน่
เขาจะเชิญพี่เล็กไปเป็นเนี่ยผู้ทดสอบรถอ่ะ <laughs> ไปทดสอบรถของคูบูต้านะครับ รับรองแบบใครก็ใช้นะไปได้อ่ะโอ้โห
เดี๋ยวเจอกันอีกหน้า